ไม่เคยติดต่อดึงตัว ลุงระวิดับเทียนข่าวกิเลน สนคว้าเบนโจนาธาน ลุงระวิ บอสใหญ่กิเลนผยอง ยันเองทีมไม่เคยติดต่อเพื่อดึงตัวเบนเดวิด โจนาธารเข็มดี มาค้าแข้งให้กับทีมตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือออกมามากมายว่า เมืองทองยูไนเต็ดได้ให้ความสนใจที่จะดึงตัวเบนเดวิดและโจนาธารเข็มดี สองแข้งดาวรุ่งลูกครึ่งฝีเท้าดี มาร่วมทีมนั้น ล่าสุด ลุงระวิโหลทอง หัวเรือใหญ่ของกิเลนผยอง ก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวด้วยตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยลุงระวิได้ออกมาเปิดเผยผ่านเพจบีบางปะกง ถึงกระแสข่าวดึงตัวสองแข้งรายดังกล่าวว่า เรื่องที่ทีมสนใจจะดึงตัวเบนเดวิดกับโจนาธารเข็มดีมาเสริมทัพในไทยลีกเลกสองนั้น ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใด เราไม่เคยติดต่อเจรจากับสองคนนี้เลยด้วยซ้ำ ที่ผ่านมามีบางเพจเอาชื่อตนไปลง บอกเลยว่าตนไม่เคยคุยกับสื่อไหนทั้งสิ้น เราซื้อตัวนักเตะเข้าสู่ทีมมาแล้วสองคน คือเจริญศักดิ์วงกร กับวิลเลนพ็อป ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เมืองทองขาดจริงๆ ส่วนคนอื่น ตอนนี้ยังไม่มีแน่นอน นอกจากนี้ บอสใหญ่ของเมืองทองยูไนเต็ดยังได้ออกมาเผยถึงการรักษาอาการบาดเจ็บของเจ้าตองกวินธรรมสัจจานันท์ด้วยว่าค่อนข้างเป็นห่วงว่าเขาไม่น่าจะหายทันช่วยทีมในเลกสอง เผลอๆอาจจะต้องพักรักษายาวอีกเป็นปี ทำให้เมืองทองเหลือประตูที่ใช้งานได้จริงๆเพียงคนเดียว คือสมพรยศ ซึ่งล่าสุดได้มอบนโยบายให้เสียเป้โรนัลดิซื่อวาจามองหานายทวารฝีมือดี มาเสริมทัพอีกสักคนแล้ว ทุกอย่างยังเหมือนเดิม บิ๊กเสือเผยอนาคตเบนหลังตกเป็นข่าวกับเมืองทอง เผยความชัดเจนล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของเบนเดวิสจากการเปิดเผยของบิ๊กเสือ หลังเจ้าตัวตกเป็นข่าวลืออย่างหนักกับเมืองทองยูไนเต็ด หลังจากที่เบนเดวิสดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ลงเล่นแบบยืมตัวอยู่กับสโมสรการท่าเรือ เอฟซี ตกเป็นข่าวลืออย่างหนักว่าอาจจะย้ายไปเล่นให้กับเมืองทองยูไนเต็ดนั้น ล่าสุดจากการเปิดเผยของบิ๊กเสือ สำริดธนกาญจนสุดหัวเรือใหญ่ของออกฟอร์ดยูไนเต็ดที่เป็นต้นสังกัดแม่ของแข้งคนดังกล่าว ก็ได้ออกมาเปิดเผยความชัดเจน ล่าสุดเกี่ยวกับอนาคตของเบนเดวิส โดยบิ๊กเสือได้เผยผ่านเพจบีบางปะกง ถึงกระแสข่าวดังกล่าวว่า ตอนนี้ผมขอยืนยันว่ายังไม่ได้พูดคุยกับเบนถึงเรื่องนี้แต่อย่างใด และผมก็ไม่ได้รับการติดต่อทั้งจากการท่าเรือหรือทีมอื่นเลยแม้แต่น้อย คิดว่าถ้าเขาจะย้ายจริง ก็ต้องคุยกับผมเป็นคนแรกอยู่แล้ว แต่ณตอนนี้เบนยังไม่ได้บอกอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม สำหรับเบนเดวิสได้ลงเล่นช่วยการท่าเรือ เอฟ ซี ในช่วงเลกแรกไปทั้งสิ้น สิบสอง นัดรวมทุกรายการ ก่อนที่ หก นัดหลังสุดในลีก ก่อนจะปิดเลก เจ้าตัวได้รับโอกาสในการลงสนามไปแค่ หก นาที และตกอยู่บนม้านั่งสำรอง และไม่ได้ลงสนามไปถึง ห้า นัด